ดอกไม้ข้างบ้าน กำลังขึ้น เพราะปลูกหลายอย่าง บางอย่างยังไม่ได้ขึ้น อันนี้มันเป็นอันดอกไม้ที่เกิด หน้าสปริงมันก็ขึ้นแล้ว อันไหนที่มันเกิดยามร้อนมันก็ ยังบ่ได้ขึ้น เดี๋ยวอีก สักพักมันก็สิขึ้นมา หลังจากเก็บตัวอยู่ในบ้านได้สิบหกวันนะคะ บ่ได้ไปไสสิบหกมื้อนี่มื้อนี้ออกไปเปิดหูเปิดตา ไปเบิ่งดูว่า บ้านเมืองเขาเจ้าเป็นแนวใด เขาเจ้ายังคือเก่าอยู่บ่หรือแนวใด โอเค พวกเราอยู่ในเวลาสปริง นี่สิเห็นต้นไม้ มันก็สิขึ้นมา มัน สิเป็นดอกก่อน ก่อนที่สิมีใบ ต้นไม้อยู่นี่นะ เนี่ยสิเห็นต้น ทั้งต้นมันสิเป็นสีเหลือง เป็นสีเขียวอ่อนๆ คือดอกมันทั้งหมดแหละ ใบยังบ่ออก ก่อนขายแก๊ส เป็นแท่งใหญ่ๆเนี่ยเนี่ย เป็นแท่งแก๊สหมดเลย รถเรือก็เบาบางมาก ขับรถมาตั้งหลายแล้วยังบ่ได้ผ่านกับรถ เห็นแต่รถจอด อยู่ไสอยู่ไสก็จอด อยู่ปั๊มน้ำมันก็เห็นมีรถ คันเดียวเติมน้ำมัน อ่ะมันก็พอมีรถอยู่แต่ว่ามันเงียบกว่าปกติ มันสิเงียบ ปกติมันก็สิมีหลายอยู่ อันนี้เงียบ ร้านค้าก็บ่มีรถจอด ปกติข้างทางสองข้างทางนี่รถก็สิจอดเป็นแถว เพราะว่ามันเป็นร้านค้าทั้งหมด อันนี้บ่มีบ่มีรถจอดเลย อ่า มีทางหน้าอีกสองคัน เป็นห้องสมุดแนมป้าพับลิก ที่เป็นถังขาวๆอยู่เนี่ย แล้วก็ แท่งใหญ่ๆเนี่ย อันนี้เป็น เป็นโรงงานทำน้ำตาล โรงงานเขาใหญ่ อันนี้เป็น ถังเคมีคอลที่เขาใส่ ที่มาผสมกับน้ำตาลนั่นแหละ เนี่ยเรากำลังผ่านเลย นี่เขาเจ้าก็ก่อสร้าง เฮ็ดโรงแรมโรงแรม หลายขึ้นไปเต้ร้านค้า มันก็มีคนมาช้อปปิ้งอยู่ได้ล่ะ หากบ่รถบ่แน่นคือแต่เก่า เอ่อ คนหักเบาบางหลายกว่าเก่าหลายอยู่ เนี่ย แต่ว่ามีอยู่ มีคนมาอยู่ เนี่ย ก็แทบสิเป็นเมืองร้างหั้นแหละ แต่ว่า ไปทางใดทางใดก็ต้นไม้เขาเจ้าก็เป็นดอกเต็ม มันมีแต่ดอก จั่งซี้แหละ ดอกก็งาม บัดพอดอกมันใกล้สิเป็นหมากมันร่วงแล้วบัดนี้ก็ มีใบขึ้นแล้วบัดนี้ โรงพยาบาลเส้นลุก เป็นโรงพยาบาลใหญ่ได้อันนี้ค่ะ ปกติ มาเยี่ยมคนไข้รถจอดเต็ม บัดอันนี้บ่มีคนบัดนี้ โรงพยาบาลก็ไม่มีคนมา ก็แสดงว่าไม่มีคนไข้เหรอ ดูสิเนี่ย โรงพยาบาลโล่งหมดเลย มีรถไม่รู้ไม่ถึงยี่สิบคันมั้ง ทั้งโรงพยาบาลปกติมันจะเต็มไปหมดเลย นี่ค่ะ ขับรถ เล่น ขับรถออกมาทางบ้านนอกบ้านนา อันนี้ก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาทั้งหมด เขาเจ้าก็ ไถดินไถหยังแล้ว เตรียมปลูก เตรียมฝังแล้ว เพราะว่าอากาศมันเริ่มอุ่นขึ้นมาแล้ว บางที่เขาก็จัด ที่จะขาย อืม ไร่นี้ปลูก เขียวแล้ว ขึ้นเขียวหมดแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าเขาปลูกอะไรนะ แต่มันขึ้นแล้ว พวกเรากำลังจะมาถึง มิดเดิลตัน เป็น เป็นเมืองเล็กๆนะคะ จะผ่านแล้วก็จะไปคอเวล จะไปเยี่ยมลูกชาย กำลัง กำลังเลี้ยวเข้ามา เลี้ยวอีกสองเลี้ยวก็จะถึงบ้านลูกชายละ นี่เลี้ยวเข้ามาแล้ว ถึงบ้านลูกชายแล้ว เอาแฮมมาฝากหลาน
I don't think you're sick.
แฮมที่ทำเมื่อวานนี่แหละ เอาเอาแฮมมาฝาก
Put down some mulch.
Where did you get your mulch?
Oh, just Lowe's has five bags for ten dollars.
Five bags for ten dollars?
Grandson baby, he's big now. So five months already, right?
Yeah, five months.
Uh-huh. Wow. Hello.
Look up. There.
Right there. <laughs> Hi, my another granddaughter. Yeah, she's beautiful.
Utah, the governor says,
Yeah.
well, they didn't complete the year, so they have to have another year of school. And everybody's going, what? What? <laughs>
We are visiting, but we stay away from each other.
No one.
Okay. All right.
It's good to see you guys.
โอเค ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้าน ทีนี้เราจะไปอีกถนนข้างหนึ่ง ไป ตอนนี้จะไปขึ้นฟรีเวย์ สิไปขึ้นฟรีเวย์อีกอันนึง ตอนไปนะไปฟรีเวย์ตัวหนึ่ง โอเค ตอนนี้จะกลับบ้านแล้ว อันนี้ก็เป็นดอกไม้ข้างบ้านอีกข้างหนึ่ง กำลัง กำลังขึ้น ยังไม่ได้ ยังไม่ออกดอก อันนี้เป็นยังเป็นใบอยู่